บ่ออกไปแล้ว เพิ่นสะออน
พูดได้หลายกว่านี้บ่
ครับ ชมผลงานครับ มีบ่ครับหลังนี่ มีโตบ่ครับ ผลงานครับ ผลงาน เบิ่งครับ หลังที่สอง หมานบ่หลังที่สอง โอ้ หมานครับ หลังที่สอง หมาน เบิ่งครับ หลังที่สาม หมานบ่หลังที่สาม มันๆ ครับ หลังที่สี่ครับ มีโตบ่หลังที่สี่ หมานบ่ โอ้ มันๆ ครับ หลังที่สี่ หลังที่ห้าครับ หลังที่ห้า มีโตบ่ จะมีโตไหมเบิ่งบ่ครับ หลังที่ห้า โอ้ เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง หลังที่หกครับ หลังที่หก โตบ่ เอา มานี่กันครับ หลังที่เจ็ด หลังที่เจ็ด บาดปลาก้อยครับ ต่อเลย หลังที่แปด ต่อด้วย หลังที่เก้า หลังที่10ครับหลังที่10ว่าถ่วมหัว หลังนี้ตรงอยู่นี่หลังนี้ ก่อยนึงอยู่นี่ สรุปผลงานครับสองหลังสุดท้ายครับ ครับ ทั้งกุ้งทั้งหอยครับทั้งปลาครับ สองหลังสุดท้ายนี่ครับ มันครับมัน
บอกออกไปแล้วคนสะอ่อน
ขัน